Let the beat knock harder in my earphones. Till my knees start giving, I'ma keep on walking down the side streets, follow where my mind lead. Y'all ain't gotta mind me, I'm real.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นคลิป favorite นะคะ เราก็ได้รวบรวมของที่เราใช้แล้วชอบในช่วงนี้นะ ก็จะมีทั้ง skincare makeup แฟชั่น item แล้วก็ของใช้เล็กๆ น้อยๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันดีกว่า เราเริ่มที่ skincare แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ตัวดังเลยนะของ Krave Beauty ซึ่งอันเนี้ยเป็นแพ็กเกจเก่า ถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อตอนนี้ก็จะน่าจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้แล้ว คุณสมบัติของมันก็คือเขาเขียนว่าเป็น Skin Resurfacing Exfoliator with AHA ซึ่งมันทำหน้าที่ในการ exfoliate ผิวก็คือในการผลัดเซลล์ผิวนั่นเอง ชอบใช้ตัวนี้ในช่วงที่เรารู้สึกว่าหน้ามันเริ่มไม่เรียบแล้วแบบว่าอาจจะมีผดมีสิวอุดตันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ทั่วหน้าก็ได้หรือว่าเฉพาะช่วง T-zone อะไรเงี้ยที่มันจะค่อนข้างอุดตันได้ง่าย เพราะว่าเราเป็นผิวผสมไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้ค่ะ ข้อเสียของมันนะคะก็คือเวลาที่หน้าเราเป็นแผลหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยแล้วเนื้อผลิตภัณฑ์ไปโดนอ่ะมันจะค่อนข้างแสบมากๆเลย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะหาตัวผลัดเซลล์ผิวที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ไม่ใช่เป็นพวกสครับอะไรอย่างนี้ skincare ตัวที่2นะคะเป็นของเกาหลีเหมือนกันมาร์คตัวนี้คุณสมบัติของเขาหลักๆก็คือจะช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยในการฟื้นฟูทำให้ผิวคล้ำลง แล้วก็ช่วยลดรอยแดงมาร์คตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าหน้ามันเริ่มพังๆแล้ว หรือว่ามีรอยแดงจากสิวเยอะๆไปกดสิวมาอะไรเงี้ยใช้มาร์คตัวนี้มาร์คทั่วหน้าเลย ทิ้งไว้ 15-20 นาที เวลาล้างออกก็ค่อยๆสครับเบาๆ ก็คือเราใช้จะหมดแล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะซื้อมาตุนอีก เรารู้สึกว่ามันเป็นมาสก์ที่เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านนิดนึง ผิวอ่อนแออะไรเงี้ยก็ใช้มาสก์ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าหน้าแบบดีขึ้นเลย สำหรับตัวแรกนะคะก็จะเป็นนี้ อันนี้ก็เป็นรองพื้นของ Chanel นะ เป็นรองพื้นที่เราชอบมากๆ ใช้มานานมากๆ แล้วก็ยังไม่สามารถหาตัวไหนมาแทนได้เลย ตัวนี้มันคือ Chanel Les Beige เป็น Water Fresh Tint เราใช้สีสว่างที่สุด สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ finish รองพื้นที่มันค่อนข้างเป็นผิวแล้วก็บางไม่หนาอะไรเงี้ย คือเบสเขาเป็นน้ำอยู่แล้วใช่ไหม เวลาเราลงกับผิวเนี่ยมันก็จะให้ลุคที่ค่อนข้างธรรมชาติแบบ มากๆเลย แต่วิธีใช้ของเราคือบีบมาแล้วเราก็ป้ายทั่วหน้าเลยแล้วก็ทาทาทาเหมือน skincare เลยแล้วก็วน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 จนมันแบบซึมเข้าผิวไปเลย แต่ว่าอาจจะต้องเร็วนิดนึง เพราะด้วยความที่มันเป็นน้ำแล้วมันก็จะแบบแห้งเร็ว แต่ว่าตัวเนี้ยเราแนะนำจริงๆนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย อันนี้เป็นขวดที่ 2 ของเราแล้ว ก็คิดว่าน่าจะซื้อต่อแน่นอน เมคอัพชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Eyeshadow Palette ของ Rom&nd ก็เป็น Eyeshadow ของเกาหลีเนาะ เราชอบ packaging แล้วก็เฉดสีที่เขาให้มา อันนี้สีของเราจะเป็นสีเบอร์ 3 นะคะ ชื่อ rosebud garden เขามีสีให้เลือกเยอะมากๆ แปลว่าสีมันแบบสวยมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีสีอ่อน สีเข้ม แล้วก็จะมีglitter พกไป palette เดียวนี่ก็คือแบบจบเลยจริงๆ เราใช้แต่งหน้าเราวันนี้ มันก็จะออกชมพูตุ่นๆ ซึ่งเป็นโทนสีที่ชอบมากๆ แล้วก็เป็น everyday ได้ ราคาก็ไม่แพงนะ แล้วก็ซื้อได้ง่ายๆ เดี๋ยวนี้เขามีเป็น official Thailand ใน Lazada Shopee อะไรเงี้ย ทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันได้ เมคอัพอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น blush on ของ 3CE นี่ ก็เป็น blush on ที่ใช้มานานมากๆแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็ชื่อรุ่นว่า 3CE Face Blush เรามี2สีนะคะ สีแรกชื่อ Mono Pink จะเป็นสีชมพูนมนม กับอีกสีหนึ่งจะเป็น Rose Beige ก็จะเป็นชมพูที่มันติดส้มนิดนึง ที่เราชอบอันนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็น matte ไม่มีglitter เลย ซึ่งเวลาเราทาไปบนหน้าเรารู้สึกว่ามันให้เอฟเฟกต์ผิวที่แบบมันไปช่วยเบลอรูขุมขนอะมันก็จะทำให้สีแก้มเรามันดูแบบนวลขึ้น ตัวนี้เขาก็มีหลายสีมากๆ ก็ทุกคนก็ไปลองดูได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น blush ที่เราใช้เราชอบมากๆ โอเค ต่อไปก็จะเป็นของที่ค่อนข้าง random นิดนึง อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้ละกัน ตัวนี้เป็น deodorant stick ของ Old Spice เพิ่งใช้ได้ไม่นานมานี้แต่เราก็รู้สึกชอบมาก ไปเห็นจาก Q&A ของพิมถา คือเหมือนมีคนถามพิมถาว่าใช้ deodorant ของอะไร พิมถาก็แนะนำมาเป็นตัวนี้ ก็คือมันจะเป็น stick แบบนี้เนาะ หมุนขึ้นมาแล้วก็ใช้ทาไปได้เลยอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆ ที่ชอบเลยคือมันแห้งเลยอะมันไม่มีความเปียกหรืออะไรเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหงื่อไม่ค่อยออกด้วย ก็มีให้เลือกหลายกลิ่นมากๆ ทุกคนก็ลองไปดูได้ เราซื้อมาใน Shopee ต่อไปเราอยากมาแนะนำยาสีฟัน หลายๆคนน่าจะเคยเห็นตัวนี้แล้วก็คือมันเป็นยาสีฟันของ Marvis ซึ่งอันนี้เราใช้สูตรเป็นตัว Whitening mint ถ้าถามว่าทำไมชอบยาสีฟันตัวนี้นะก็คือหนึ่งเลยคือมันเย็นมากๆ แล้วก็มันเป็นยาสีฟันที่เข้มข้นมากๆอะใช้แค่นิดเดียวก็คือแบบรู้สึกว่าฟองมันแบบเยอะมากๆ รสชาติก็อร่อยด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถแบบ maintain ให้ฟันเราขาวขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ จะบอกว่าตั้งแต่ได้ลองใช้ยาสีฟันตัวนี้เนี่ย พอ กลับไปใช้ยี่ห้ออื่น feeling มันไม่ดีเท่าตัวนี้เลย ก็คืออย่างที่รู้กันเขาจะมีหลายสีหลายสูตรหลายกลิ่นหลายรสชาติมากๆ ก็ทุกคนลองไปดูได้ที่เคาน์เตอร์เนาะก็จะมีตามห้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้วค่ะ เป็น body scrub ของ Plu นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลี คือปกติเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสครับอยู่แล้ว คือเรารู้สึกว่ามันก็แค่แบบขัดแล้วก็ล้างทิ้งไปใช่ไหม แต่ว่าพอมาเจอแบรนด์นี้เนี่ย คือรู้สึกว่ามันแตกต่างจริงอะหนึ่งเลยคือเนื้อสครับเขาละเอียดมากๆ แล้วก็คือเขาน่าจะใส่สารบำรุงหรอหรืออะไรก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าพอขัดเสร็จอะแล้วพอล้างออกผิวมันนุ่มแล้วก็ลื่นจริงๆ คือมันไม่ได้แค่ลื่นตอนที่อยู่ในห้องน้ำนะ แต่ว่าหลังอาบน้ำเช็ดตัวมาแล้วอะคือผิวเรามันจะแบบละเอียดขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นจริงๆอะ กลิ่นตัวนี้เขาก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ ก็จริงๆเขามีให้เลือกหลายสูตรหลายกลิ่นเลยตัวนี้คือดีมากๆจริง คือใช้รู้สึกว่าผิวเนียนผิวลื่นละเอียดรู้สึกเลยตั้งแต่ครั้งแรก ไปลองกัน อันนี้ recommend จริงๆ เยี่ยม Pillow Spray นะคะของ Skin and Tonic ก็คือเจ้าสเปรย์ตัวนี้เนี่ยสำหรับเรามันช่วย 2 เรื่องนะ 1. เวลาฉีดหมอนไปเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย บางทีเราไม่ได้สระผมหรือว่าเป็นไรฝุ่นอะไรต่างๆ ที่อยู่ที่หมอนเราเนี่ยมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อแล้วเวลาเรานอนไป มันก็จะช่วยลดการเกิดสิวได้ แล้วก็ 2เขามีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ซึ่งช่วยในการนอนหลับ ก็คือพอเราสเปรย์ไปที่หมอนใช่ไหมเวลานอนแล้วก็จะมีกลิ่นอโรมาเบาๆ ช่วยในการนอนหลับที่ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็หาซื้อได้ในจีนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังหา Pillow Spray ลองดูตัวนี้ Skin and Tonic น้ำหอมนะคะ ตัวนี้ น้ำหอมตัวนี้ก็เป็นของ Replica นะคะ ชื่อกลิ่นว่า Lazy Sunday Morning จริงๆ ขวดตัวนี้มันจะต้องเป็นสีขาวใสๆเลย แต่ว่าเราซื้อตอนช่วง festival อะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยได้เป็นสีแดงมา Replica ก็เป็นน้ำหอม niche brand ที่ค่อนข้างดังอยู่แล้ว หลายๆ คนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้เขาจะมีหลายกลิ่นมากๆ แล้วก็กลิ่นนี้เป็น best seller ของเขา เราชอบเพราะว่ามันเป็นน้ำหอม everyday จริงๆอ่ะ มันค่อนข้างเบาสบายแล้วก็แบบว่าไม่รบกวนคนอื่นสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่ามันออกไปในแนวแบบ Jo Malone English Pear แต่ว่ามันจะมีtop note บางอย่างอะไรเงี้ยที่มันไม่เหมือนกัน ถ้าใครชอบกลิ่นสไตล์เบาๆ light ๆแล้วตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสร้อยแบรนด์เกาหลีที่เรา pre-order มานะคะ ชื่อแบรนด์ว่า August Harmony มันเริ่มมาจากว่าเราเห็นคนเกาหลีใส่เยอะมาก เราก็เลยแบบได้รู้จักแบรนด์นี้ แล้วก็เลยหาร้าน pre-order ของจริงก็คือน่ารักมาก แล้วก็ช่วงนี้ใส่บ่อยมากๆ ถึงมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ใช่ป่ะ แต่คือจะบอกว่ามันเข้าได้กับทุกชุดเลย เขามีหลายดีไซน์หลายแบบมากๆเลย ทุกคนก็ลองไปดูได้ใน Instagram ของเขา ต่อไปนะคะก็คือกระเป๋าใบนี้ น่ารัก น้องคนนี้ก็เป็นกระเป๋าใบล่าสุดที่เราได้มาเลยนะคะ แล้วเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็ชอบน้องเขามากจริงๆหลังจากได้ลองใช้แล้ว คือตัวนี้เป็น Chanel Flap Bag ขนาด 8 นิ้ว ซึ่งความพิเศษของเขามันจะเป็นรุ่นที่มันมีเป็นบอลตรงเนี้ยที่มันเอาไว้แบบปรับสายสั้นยาวได้ คือรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างแรนิดนึงในช่วงที่เราซื้อนะคะ คือช่วงนั้นมันหายากมากๆ แล้วเราก็ลองทักไปถาม PSA ดูเฉยๆว่าแบบมีรุ่นนี้ไหมคะ ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาก็ทักกลับมาบอกว่ามีเข้ามาพอดี1ใบที่ช็อปพารากอน ตัดสินใจแบบโอเค เอาเลย เพราะว่าราคา resale ตอนนั้นมันก็แบบบวกไปเยอะมากๆแล้ว แล้วเราก็ ได้ราคาช็อปอะไรเงี้ย อย่างน้อยซื้อออกมาก็ถ้ายังไม่ถูกใจก็ขายก็ได้อะไรเงี้ย คือจะบอกว่าน้องเขาน่ารักมาก ใช้งานได้ดีมากๆเลย แล้วก็แบบมันเข้าได้กับทุกชุดจริงๆอะทุกคน มันจะเท่ก็ได้ จะหรูก็ได้ หรือจะแบบหวานก็ได้ ก็อยากมาแนะนำว่าถ้าสมมติใครกำลังดู Chanel อยู่เนี่ย เราว่า 8 นิ้วเนี่ยเป็นไซส์ที่แบบกำลังดี กำลังใส่ของจำเป็นได้ มันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถเป็นแบบ everyday bag ที่ใช้ได้ทุกวันเลย ของอย่างสุดท้ายก็คือไดร์เป่าผม <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นไดร์ของ Dyson นะคะ ถ้าถามว่าข้อดีของมันคืออะไรก็คือหนึ่งมันก็แบบสวยดีมินิมอลแล้วก็น้ำหนักเบาเสียงเบากว่าไดร์ปกติ แต่ที่ชอบมากๆมากๆเลย คือมันเป่าแห้งเร็วมาก ปกติเราเป็นคนไม่ได้มาไดร์ผมอะไรเงี้ย คือทำไม่เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่แบบชอบเป่าแห้งอะไรเงี้ย แล้วคืออันเนี้ยเพิ่มความแรงได้3ระดับใช่ไหมเราก็จะเลือกระดับ3เลย แล้วก็เลือกความร้อนกลางๆ แล้วก็เป่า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 มันแห้งเร็วมากทุกคน ไม่ถึง5นาทีเนี่ย ผมเราคือแห้งสนิทแล้ว ราคามันอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าคือมันตอบโจทย์เรามากๆในแบบวันที่สมมติรีบอะไรเงี้ย เราก็เป่าเป่าเป่าแบบ3นาทีอ่ะ มันก็หมาดหมาดแบบออกไปได้เลย เดินเดินแป๊บๆมันก็แห้งแล้วอะไรเงี้ย ชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าไดร์อันก่อนๆที่เคยใช้มาเนี่ย แห้งได้ไม่เร็วเท่านี้ ก็คือถ้าถามว่าทำไมถึงชอบก็คือมันเป่าแห้งเร็วมาก แค่นี้เลย <laughs> หมดแล้ว ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ favorite ของเราในช่วงนี้ ทุกอย่างที่เราเลือกมาเนี่ยเราใช้จริงๆนะ แล้วก็ชอบมากๆ ถ้าเรามีของใหม่ๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Side streets, follow where my mind lead. Y'all ain't gotta mind me, I'm real gone. Let the beat knock harder in my earphones. Till my knees start giving, I'ma keep on walking down the side.